สวัสดีค่ะ ในหัวข้อที่ว่า ใครที่จะไม่ยอมปล่อยมือคุณไปในความสัมพันธ์ ค่ะ การดูดวงนี้นะคะ เป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่หากมีข้อคิดหรือหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้ มาดูนะคะว่ามีราศีหรือลัคนาใดที่เกี่ยวข้อง ขออนุญาตดูนะ ราศีมังกร ราศีสิงห์ นักษัตรมะเมีย นักษัตรละกา นักษัตรกระต่าย นักษัตรกุล นักษัตรฉลู นักษัตรขาน นักษัตรมะแม นักษัตรชวด มาดูนะคะว่าพลังงานใดนะคะ ใครที่ไม่ยอมปล่อยมือคุณไปในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เป็น vice versa ได้สลับพลังงานได้อาจจะเป็นพลังงานคุณเองก็ได้นะคะ ที่อยากจะทำอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับใครบางคน ขออนุญาตดูนะคะ หนึ่งไม้ Page of Cup กล้องจะไม่ค่อยโฟกัสต้องขออภัยด้วยนะคะ แปดดาบ แปดดาบ สามดาบ Five of Pentacles ห้าเหรียญ เขาคนนี้นะอาจจะเป็นคนที่ห่างเหินกับคุณไปแล้วก็ได้นะในช่วงเวลานี้ เหมือนการที่คุณและเขาอาจจะหยุดนิ่งความสัมพันธ์กันไป ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะคะ แต่ว่าการที่เขาและคุณไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันในตอนนี้นะ เหมือนเขารู้สึก รู้สึกเหงา รู้สึกโดดเดี่ยวนะ เมื่อไม่มีคุณอยู่เคียงข้างนะคะ เป็นห้าเหรียญนะคะ เขารู้สึกเสียใจด้วยนะคะ กับการที่ไม่ได้พูดคุยกับคุณ ตอนนี้เขาคิดเรื่องของคุณวนไปวนมานะคะ ไม่สามารถนำคุณออกจากความคิดความรู้สึกของเขาได้ เขาคนนี้นะคะ อาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้ มีความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะคะ หรือว่าเขาอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งนี้ใหม่กับคุณนะคะ เนี่ยมี passion มีแรงปรารถนาอยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ หนึ่งไม้ ดูนะคะไพ่อยากบอกอะไรสามถ้วย The Chariot King of Cups The Hierophant สี่ถ้วย เขาคนนี้นะอาจจะเป็นเพื่อนของคุณได้นะ เพื่อนในสมัยเด็กประถมมัธยมได้ หรือว่าคุณและเขาเจอกันนะคะ เพราะว่างานปาร์ตี้งานสังสรรค์ได้ หรือว่าเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบเข้าสังคม ชอบเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนฝูงได้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทางนะคะ ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะ เดินทางไปนู่นไปนี่ตลอดเวลานะคะ อาจจะชอบท่องเที่ยวด้วยนะคะในบางท่าน หรือเขาอาจจะอยู่ไกลกับคุณต่างประเทศได้ต่างแดนได้ เขามีความรักความรู้สึกดีที่จะมอบให้กับคุณนะคะ เขามีความรักความรู้สึกดีที่จะมอบให้กับคุณ เขาคนนี้อาจจะมีการใส่นาฬิกาด้านด้านซ้ายมือนะคะ นาฬิกาด้านซ้ายมือ เขาอยากจะชัดเจนในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาอยากจะชัดเจนในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขาอยากจะมายื่นถ้วยมามอบความรักให้กับคุณ หรือถ้าคุณและเขามีประเด็นกัน เขาอยากจะมาง้อขอคืนดีกับคุณนะคะ โอกาสที่เหมาะสม ผลกระทบ เทวดา รุนแรง เบื่อหน่าย ผู้ชายใจดี เขาคนนี้นะคะ หากเขาเป็นผู้ชายนะคะ เขาจะมาใจดีกับคุณนะคะ เขาจะรักคุณนะคะ ตามใจคุณนะคะ แล้วก็เขาจะเข้ามาแบบกระทันหันนะคะ แบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ ในเวลาหรือว่าช่วงโอกาสที่เหมาะสมนะคะ ที่คุณและเขาจะได้เจอกัน เพราะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ รุนแรงนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณคือเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่พิเศษกว่าคนอื่นนะคะ มีความรู้สึกที่แตกต่างจากคนอื่น เขาเหมือนเขาได้ตื่นรู้นะคะ ได้รู้ความรู้สึกของตัวเองแล้วนะคะ มีดอกบัวบานข้างๆนะคะ ได้รู้แล้วว่าคุณคือกุญแจดอกสำคัญในใจของเขานะคะ ที่เขาอยากจะมีการมามอบความรักความรู้สึกดีให้กับคุณ มีการมายื่นถ้วยมายื่นความรักให้กับคุณนะคะ คืออยากจะมาสารภาพความรู้สึกให้กับคุณได้รู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ หรือถ้ามีเรื่องไม่เข้าใจกัน เขาอยากจะมาเคลียร์ปัญหากับคุณนะคะ